สวันนี้ครับทับทุนทุกท่านเนาะตัวนี้เขาสิพาปไปเบอร์เซตท่างใหญ่ในเวียนจานโนะวา่ตาตอนกลางคืนนี้มันจะมีมันจะมีโลซ้ำได้เนาะเดี๋ยวเขาสิยาปไปเนาะว่าบอมีรถนเนาะถ้าพอเราไปกันเลยเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ม,มาพอ้งตลาดละนะเนาะคือตลาดเขียนโดนโลน่ะทับทุนคือตลาดเนาะทับทุนตลาดเขตยนโดนโลทำไมเนี่นเเยเนานะ คือตัวนี้เขาก็มาเขาเซตทานแล้วเนาะแต่ว่าเซตทานตัวนี้มันโบแม่เซตทานหญ่เนาะมันคือเซตทานชีไปมหาวิทยายลายนะัยเนาะสัมพันธ์เกษตรไปมันมนีหาหานหน่อยหานแยว่วลัดไลเลยไรสัมพันนี่ตัวนี้เขาอยู่เมื่อเซทานนี่เนาะสัมพันธ์ มค่อยไหลนอนเพราะเสตทานี่ผมไม่เสิทาใหญ่เนานทำโซนนะคือเสตทาที่ไปอนะมอซอนนอนหรือว่ามหาวิทยาลัยศาสตร์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาสิไปหอทันยันยแล้วก็ค่อยสสตไทยให้เบื้อนอะว่ามันสีมันมีรถปัดได้อ่นะนะเนาะไปเลยคือแบบ <ๆ S 1> ตอนนี้เรา การอีห้องสนนะทัพพชนนี่คือหาบุฟเฟ่ต์นอะสีสิหากกคนนหารเกียบของคนนอโอเคนีค่านีสันติกรไทยนี่โอ้มีคนจกอะไรจัพน Tony, lọc, omahol, lọc, kiếm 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 nó kiếm lọc, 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 ตอนกลางคืนบ่ค่อยร้านเราแต่ว่าตกกาแฟแม่โอ้คบไลท์เราทับโซนแต่ว่าตอนนี้บุ่กไฟไร่ป่าได้เนาะตอนกลางนะคืนนะเขาก็บ่เคยมาเนาะแค่นี้ไปไปอันน่ะทักทำยี่ยเลยคือเวียดจ้าเราทับซ้อน โอเคทั้ปรปโซคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าผู้ใดเข้ามาเราอย่าลืมพากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พอดีเดอร์ครบุ๊กบาย